สวัสดีนะครับ พบกับผมนาเบนนะครับ จาก channel ทำไปเรื่อยตกปลานะครับ อ่าวันนี้นะครับพามาเข้าหมายบ้านแพ้วนะครับ วันนี้เป็นหมายของนักเก่งกับนพลนะครับ วันนี้ลองเข้าดูครับ ก็เป็นหมายทั่วไปครับ งานปลาช่อนนะครับ
หมายสวยอยู่นะ
เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวผลงานวันนี้จะแห้วหรือไม่แห้วเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
ตีกวาดตรงนี้ก่อน ตะคลิปเข้าไปเลยครับ ไม่มีได้ไงวะสวย กัดกัดครับกัดแล้วครับ กัดแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ อุ้ยขาด นักเก่งขาด ขาดเลย อู้กระสง ไม่ธรรมดาจริงๆเลย ไหนดูไซส์ดิไซส์โลเลยใช่ไหม โอ้โหกระสงไซส์ใหญ่นะเนี่ย บาด
เต็มคำเลยส่งนึกว่าปลาช่อน
เออ เนี่ยครับ โหกระสงนะเก่งครับ ไซส์ใหญ่จริงนะเก่ง
สายนี้ป่ะที่ขาดไปเมื่อกี้
ไม่รู้ไม่เห็นตัว
ตัวนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกอยู่ตรงนู้นเนี่ยกบยางอะไรนะกบยางสายมึนนะครับของนักเก่งนะครับใครสนใจเดี๋ยวผมขึ้น Facebook นักเก่งให้นะครับตัวนี้เป็นกบยางงานตีปลาช่อนนะครับ สวยจริงๆปลาลายงู สวยสวยอู้ปลดปลาเถอะนะเก่งโอเค
ตัวนี้ผมจะปล่อยนะ
โอเคครับ
กระสงผมไม่ค่อยอยากได้อะตอนเช้าอะมันตาย เนื้อมันจะเสียถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะ
เนื้อกระสงแล้วนะ
อืมอร่อยเอาไปทำต้มยำเนี่ยอร่อยมาก
ผมยังไม่เคยกินเลย
ย่างก็อร่อย
แต่ว่ามันปลาหายากแล้วแหละถ้าได้จริงๆผมก็ปล่อยบ่อยนะ ไม่ค่อยจะเท่าไหร่
อ๋อคืนเลยโหดจัด
หลุดไหม
หมดแล้ว
โอเค
ต้องปล่อยไป
ไปครับให้นักเก่งปล่อยครับ
เสียดายปลาตัวแรกด้วย <laughs> ปล่อยปลาตัวแรกเป็นไงเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกอย่าคิดมาก
หมาไหม ปะ
นี่มุดลงไปแล้ว โอ้ยสคริปต์เข้าไปเมื่อกี้น้ำบานเลย ไปแล้วมั้ง ติดใบมะพร้าวอะไรข้างบนนู่น โอ้สกิปเข้าไปเมื่อกี้น้ำบานเลย ตกใจครับ ใต้บ้านนี่เลยครับเมื่อกี้ ไม่รู้ไปไหนยัง สกิปเข้าไปครับ โอ้ย ลงลวงอย่างเงี้ยผมชอบนักแหล่ <laughs> ลวงเข้าที่แคบๆเงี้ยครับ นี่ครับลวงเข้าไปครับ แต่ไม่มีตัวครับ
บางทีดูเตี้ยวๆผมก็นั่งห้อยขาอะ บางทีขาข้างมันก็ลงไปเลยนะครับ เจอชะโดบ้างไหม เจอชะโดบ้างไหม
อุ้ย ไซใหญ่ด้วย ช่อนไซใหญ่ ว้าจะโด
โอ้ย
โอ้
โดจนได้ชะโด ปล่อยอีกแล้ว
ถ้าเก่งถือกล้องให้หน่อย
ไม่เอาเว้ย
ไม่ได้สายสตรีทมาล้วงขนาดนี้
<laughs> ล้วงล้วงไปใต้ใต้ถุนบ้าน ระวังมันสะบัดอ่ะ แกะเหยื่อกันนะ
หนูเผื่อจักรยานหล่น ว้าว
สวย
มาแล้วครับชะโดตัวแรกของผมนะครับ หลังจากที่ขาดไปตัวหนึ่งนี่ครับ กัดเหยื่อยางลุงแซมนะครับเต็มปากเลย
ทะลุครับ
เป็นปลาป๊อกเนาะ
อืม
ใช้ได้ เมื่อกี้นี้ผมยิงเข้าไปใต้บ้านนี่
จริงๆไปสองไม้
ปึ๊บเออกัดเลยอ่ะนี่ ตัวนี้เดี๋ยวเราปลดแล้วปล่อยนะฮะโอเค เดี๋ยวปลดปลาก่อนครับ
เอาจนได้ครับ
น่าจะมี
ไม่กล้าจับปากเหมือนปลาช่อนเลยอ่ะคือฟันแบบน่ากลัวมาก
ไม่จับไป กระส่งยังจับลำบากเลย
ปล่อยแล้วครับปล่อยปล่อยปล่อย ไปครับ ไป
ปล่อยคนละหนึ่งตัว
ลุยกันต่อเลยครับ ครับเดี๋ยว ต้องมอบเหยื่อดีๆให้น้องใช้นะครับเป็นเหยื่อยางลุงแซมนะครับเป็นเหยื่อออสซิ่งนะครับเนี่ยเดี๋ยวเอาให้น้องไปไว้ใช้
ครับผม
ครับผม แล้วก็เป็นพวกหนอนยางอ่านี่
ครับ
เอาไปแบ่งกันใช้ เอาตัวเบ็ดด้วยไหม จะได้มีเกี่ยว
เอ่อเอาตัวเบ็ดไป
เกี่ยวเป็นเปล่า
เกี่ยวเป็นอยู่ครับ
เนี่ยตัวเบ็ดแบบนี้เกี่ยวเป็นใช่ไหม
เกี่ยวเกี่ยวเป็นครับเคยเกี่ยวอยู่
อันนี้เอาไว้เกี่ยวเหยื่อออสซิ่งอ่ะ
ครับผม
อันนี้เกี่ยวหนอนยางนี่เบอร์เล็กกว่านี่ โอ้ยตามมากัดตัวเบลเลอร์เลย กัด ไม่โดน กัดไม่โดนกัดไม่โดน เดี๋ยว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  กัดไม่โดนกัดไม่โดน ใสสวยเลยครับ ตามตามตาม กัดไม่โดน กัดไม่โดนตั้งหลายรอบ เนี่ย ซื้ออะไรนะพล
นาเบนเอาอะไร
โอ้ไม่เอาอะไรทั้งนั้นนะครับ
กินอะไรกินอะไรเอาเอาเอานักเก่งแล้วตกไว้ตลอดเลย
นี่ครับมีนพลพาเข้าหมายนะครับเป็นหมายของ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยพอสะพานนี้เลี้ยวขวาก็ถึงเลยตกได้ตลอดเลย
ได้ครับ
ไปไหมงั้นไปนะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยไซส์ใหญ่เลย อุ้ยดูดิเหยื่อเละเลย โอ้ อุ้ย เห็นตัวเลยไซส์อย่างนี้เลย อยู่ใต้ใบบัว กัดปุ๊บมุดเข้าใบบัวเลย อุ้ยกัดแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยโอ้ยสายพันธุ์สายพันธุ์ โอ้ยมาพันอะไรตอนนี้ <laughs> นี่สายปอก ใช่ครับ
วัดเลย
รถคันวัดเลย เฮ้ยกว่าจะได้ ที่เลยครับ
โอ
ห้มายนพลครับวันนี้นพลพาเข้า
โอ้
สายปอก ก็ว่าอยู่ทำไมจุ๊บจับจุ๊บจับบ่อยจัง
กำลังทำทำเค็มเลย
ใช่ครับนพลเอาไปทอดไหม
เอาใส่ไปก่อนเลยครับ
ได้ได้มีมีมีถุงไหมผมผมไม่มีถุงนะ
เดี๋ยวไว้ดูแต้ม นะไม่
เดี๋ยวนะใบเก็บนะครับโอเค โอ้ยรู้แล้วว่ากินยังไงไม่ต้องส่ง
วัดได้เลยนะ
อัดเลย
ส่งมันอยู่ได้
กัดปุ๊บอัดเลยนี่ผมอัดเลยเนี่ย ปุ๊บรถคันอัดเลยผมไม่ส่งเลย เสี่ยงเอาอย่างนี้ดีกว่าแบบต้องไปรอให้มันหลุด ใช่ อะไรนะใบเก็บไปครับ มาซ้ำทีหลังเขานี่ ต้องเตรียมใจหน่อยหนึ่งว่าเจ็บตัวแน่ <laughs> มาซ้ำทีหลังเขาอย่างนี้นี่ ใช่ครับ เตรียมใจไว้เลย นะครับได้แล้วครับกับกบยางอะไรนะสายมึน
กบยางสายมึนครับ
นี่ครับปลานะเก่งครับ โอ้ไซส์สวยจริงนะเก่ง กัดตรงไหนเนี่ย
ล้อตีแล้วล้อชายผักตบมา
โอ้กัดเลยไปไปไปครับลุยกันต่อครับ สวยจริงนะเก่ง
แล้ว
รอดแล้วสองคน
ผมยางเลย
ทั้งทั้งหลุดทั้งกัดไม่โดน ทั้งพัดว่าว
กัดกัดตรงไหนเนี่ย
ล้อริมมาครับ
มันกินมันกินริมที่เรายืนเลยอะ
ริมนี้เหรอ
ริมเรา
กัดแล้วครับ กัดเบาๆครับ เรียบร้อย ชอนโอ้ใสสวย ใสสวยใช้ได้ครับใช้ได้ ตัวแดดเดียวเลย <laughs> โอ้ยอย่าให้หัวเสียแหม
หัวร้อน
ไม่ต้องส่งนานตัวเนี้ยเรียบร้อยครับ
ยอด
ไงนะพลโอ้โหบทบทจะกินดูกินลงคอเลย
ลงคอไปเลย
ปาดหัวร้อนมาหลายตัวแล้ว มันต้องเจออย่างนี้ อ๋อ เอาใส่ไว้นู่นใช่ไหม เดี๋ยวหาครีมปลดก่อนนะเก่งนะเก่งยืมครีมปักยาวหน่อย
อ้าวน้ำไผ่ปลด
ต้องให้นับถึงมือนะใบ
ตอนแรกผมจะลงแล้วแหละผมเว้นไว้ให้นะเขานะเป็นมาจอดรถตีเฉย
อ๋อ ได้ไหมเอา อะไรแป๊บเดียวเอา
ไม่เป็นไง
อะไรวะ
อะไรแป๊บเดียว
เฮ้ยอันนี้หัวร้อนจริงว่ะ
เอาอะไรแป๊บเดียว
เป็น
แม่งเอ้ยหลุด อะไรวะ กินหลุดกินหลุดอะไรวะเนี่ย จะตกจะต้องตกยังไงเนี่ย ขู่ทั้งวันสองสามตัวตายละ คอนี้หืม เดี๋ยวจะมอบโล่รางวัล ปลาฉลาดแห่งปี สุดยอดจริงๆเลย
ครับสรุปผลวันนี้ก็ถือว่าได้ปลา ผมก็ประมาณสามตัวนะครับ แล้วก็นักเก่งอีกสามตัวนะครับ วันนี้ วันนี้ก็มีนพลนะครับ พาเข้าหมายนะครับ วันนี้ก็เป็นทริป meeting เล็ก ๆ นะครับ ของค่ายเหยื่อยางลุงแซมนะครับวันนี้ก็มีน้าต้อมนะครับ มีลูกสาวน้าต้อมนะครับมี อ่าภรรยาน้าพลนะครับ วันนี้ก็มี meeting เล็ก ๆ นะครับน้าใบอีกหนึ่งคนนะครับ นี่เลย ก็วันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ปิดทริปได้ดีครับ ก็เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะ กลับมาที่นี่อีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมาเลี้ยงคืนนะครับโอเค
ผม
ตอนนี้ก็เดี๋ยวใครที่ผ่านมาเส้นบ้านแพ้วนะครับ อยากกินอ่าร้านอาหารที่แบบว่า
อาหารอร่อยอร่อยเลย
อ่าอาหารอร่อยบรรยากาศดีนะครับ ติดคลองหม้อแกงนะครับร้านศรีสุวรรณใช่
ราคาไม่ ซันเซ็ตครับสีสุวรรณ
ร้านศรีสุวรรณนะครับ โอเค
ราคาไม่แพงมากครับสีสุวรรณซันเซ็ต
ก็ ได้ครับ ก็วันนี้ก็เป็นทริป meeting เล็ก ๆ นะครับ ค่ายเหยื่อยางลุงแซมนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็ถือว่าปิดทริปได้ดีครับ เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนครับ โอเค
เที่ยวหน้าผมสัญญาว่าผมจะไม่แห้วครับ
ก็วันนี้เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
บ๊ายบายนะเก่งบ๊ายบายครับอ่า ครับ ครับสวัสดีครับ มาทีหลังไม่ได้ตกปลาแต่ได้